โรงเรียนบ้านทรายทอง ก่อตั้งเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก มีเขตบริการการศึกษา สองหมู่บ้านคือ หมู่ที่สอง บ้านทรายทอง หมู่ที่สี่ บ้านเหล่ากลาง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด คน ข้าราชการครู ห้า คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน และช่างครุภัณฑ์ หนึ่ง คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายทองสุขศรีตบุตร การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาใช้ในสถานศึกษา คือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานทางสายกลาง และความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุมีผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง ตลอดจนการใช้ความรู้ ความรอบคอบ และคุณธรรม ประกอบการตัดสินใจในการกระทำเป้าหมายสำคัญของการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน รู้จักใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง เห็นคุณค่าของทรัพยากรต่างๆ ฝึกการอยู่ร่วมกับผู้อื่น และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันซึ่งกันและกัน มีจิตสำนึกรักษาสิ่งแวดล้อม และเห็นคุณค่าของวัฒนธรรม ค่านิยม เอกลักษณ์ของความเป็นไทย การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถดำเนินการได้สองส่วนคือ หนึ่ง การบริหารสถานศึกษาในด้านต่างๆ ได้แก่ ด้านหลักสูตรสถานศึกษา ด้านกิจกรรมนักเรียน ด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านการพัฒนาบุคลากรสถานศึกษา สอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน ประกอบด้วย การสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าในหลักสูตร และในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ในห้องเรียน การประยุกต์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนอกห้องเรียน สิ่งเหล่านี้คณะครูได้ให้ความสำคัญในการถ่ายทอดความรู้ และปลูกฝังหลักข้อคิดต่างๆ ให้แก่เด็ก โดย ครูต้องเข้าใจอย่างถูกต้อง ครูสามารถวิเคราะห์ความพอเพียง ความไม่พอเพียงของตนเอง ครูทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตแบบพอเพียง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมีความหลากหลายของเนื้อหา ตามสภาพภูมิหลังของสถานศึกษา แต่ในที่สุดแล้วต้องปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน มีวิธีคิด อุปนิสัย พฤติกรรมที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมที่นักเรียนทำในโรงเรียน เน้นให้นักเรียนนั้นดำเนินชีวิต ดำเนินการต่างๆ โดยนักเรียนเป็นผู้นำ ครูเป็นผู้สนับสนุน และจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับชุมชน ท้องถิ่น ความเชื่อและความคิด วิถีชีวิตไทยจึงจะยั่งยืน
ครับ สวัสดีครับ ครับ ก็ผมตั้งแต่ผมมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านทรายทองนี่ก็เป็นเวลาห้าหกเดือน เมื่อผมเข้ามาใหม่ๆสภาพอาคารเรียนห้องเรียนต่างๆ ยังไม่พร้อม เราก็ได้จัดสภาพบริบทของนักเรียนให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือจัดสถานที่ให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ สภาพบริบทของบ้านทรายทองนี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่ ยากค่อนข้างยากจนแต่ชุมชนก็เสียสละเป็นอย่างดี และเมื่อผมเข้ามานี้ผมก็ได้พัฒนาได้หลายอย่าง อย่างเช่นว่าได้ทำสนามเด็กเล่น แล้วก็ลงจอดรถศาลาหลังเขียวที่อยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็อาคารบ้านธนาคารต่างๆให้กับผู้เรียน แล้วก็ ต้องการโดยเฉพาะบ้านธนาคารเนี่ย ได้มอบหมายให้คุณครูที่รับผิดชอบบ้านธนาคารนี้ ฝึกนักเรียนให้รู้จักประหยัดรู้จักอดออม แล้วก็มีระบบการฝากเงิน ปกตินักเรียนของผมนี่ มาโรงเรียนได้เงินวันละสิบบาทได้ยี่สิบบาทนะครับ แต่หลังจากได้ทำโครงการนี้แล้วนักเรียนสามารถ มีเงินสะสมไม่ต่ำคนละสามสี่ร้อย เท่าที่คุณครูได้เสนอมานี่ก็ รู้สึกว่ายอดเงินในธนาคารของ ของโรงเรียนก็เกือบเกือบ สามสี่หมื่นบาทนะครับก็ถือว่าโครงการนี้ประสบผลสำเร็จ สำหรับการเรียนการสอนนั้นก็มอบให้ฝ่ายวิชาการ ได้จัดการเรียนการสอนที่บูรณาการทุกสาระ นะครับเพื่อที่จะให้ผู้เรียนนั้นมีบทบาทในการเรียนรู้และได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นครูประจำชั้นอนุบาล หนึ่งอนุบาลสองซึ่งได้รับ ผิดชอบในโครงการ การงานพื้นฐานอาชีพ ซึ่งโครงการนี้ จะช่วยให้นักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึง ชั้นปีที่หกนักเรียนจะได้พัฒนาตนเอง ให้เกิดความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
สำหรับโรงเรียนบ้านทรายทองนะคะ ได้มีการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และทุกระดับชั้น โดยยึดหลัก สามห่วงและสองเงื่อนไข ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นั้นได้เน้นให้นักเรียนนั้นเป็นผู้ที่เกิดทักษะกระบวนการคิด การพูด การสื่อสาร และการกระทำที่พอเพียง
ในการจัดการเรียนการสอนในกลุ่ม สังคมศึกษานะคะดิฉันก็จะบูรณาการให้ นักเรียนนี่ซึ่งในกลุ่มนี้นักเรียนจะมีความเบื่อหน่ายมากในการเรียนวิชา สังคมประวัติศาสตร์อะไรต่างๆก็จะนำมาโยงเข้ากับการเรียนในเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงโดยทางโรงเรียนจัดการเรียนโดย ให้นักเรียน นำการฝึก การออมเงินนะคะเป็นธนาคารเป็นบ้านธนาคารที่เราจัดทำขึ้นในโรงเรียน อีกอย่างหนึ่งที่เราให้นักเรียนถึงรู้ถึงอัตลักษณ์ที่เป็นของโรงเรียนก็คือ หมอลำซึ่งเป็น สิ่งที่นักเรียนจะต้องภาคภูมิใจในในท้องถิ่นของตนเอง
เรียนการสอน ตามหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ดิฉันก็ได้จัด เข้าไปในแทรกเข้าไปในเนื้อหาทุกกลุ่มสาระ ทุกระดับชั้น เพื่อให้นักเรียนนั้นได้มีความรู้ คิดเป็น ทำเป็น และรู้หน้าที่ในการปฏิบัติ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ที่ได้รับมอบหมายจากท่านผอ.ให้รับผิดชอบงานด้านอาคารสถานที่ได้รับความร่วมมือจากคณะครูนักเรียนชุมชนทุกภาคส่วนได้ให้ความร่วมมือในการจัดสถานที่ให้เอื้อต่อกิจกรรมการเรียนการสอนของลูกหลาน
กับผมมีความภูมิใจเป็นอย่างสูง ที่ปัจจุบันนี้ ทางโรงเรียนมีความเจริญก้าวหน้า บ่ว่าสิเป็นด้านวิชาการหรือสิเป็น ด้านสถานที่นะครับ แขกไปไทยมาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เพิ่นมาเยี่ยมเยียนเพิ่นมาแวะ ก็ทำให้พวกผม ซึ่งได้ทำหน้าที่เป็นแห่งขับเคลื่อนในการพัฒนา
เนื้อหาที่ผมดูแลนะครับ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็จะเป็น เกี่ยวกับ การปลูกพืชผักสวนครัว พืชผักสมุนไพร แล้วก็การเลี้ยงสัตว์นะครับ เช่นเลี้ยงปลา มันก็จะเชื่อมโยงเกี่ยวกับสาระการงานอาชีพ ในเรื่องการ เลี้ยงสัตว์
โครงการเศรษฐกิจพอเพียงของ บ้านทรายทองมีโรงเรียนวัดและชาวบ้านเป็นที่ร่วมจิตร่วมใจกัน ได้ร่วมเป็นแรงใจให้กับชาวบ้านและโรงเรียนมาตลอด เพราะว่าบ้านทรายทองแต่ก่อน ไม่มีเงิน ฝากที่โรงเรียนเนาะครับ ครับ เดี๋ยวนี้มีเงินฝาก ประมาณหกเดือนมีเงินฝากอยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท คือเป็นเงินออมจากครูและนักเรียนวันละบาทของโรงเรียนบ้านทรายทอง และโรงเรียนทรายทองได้ร่วมกิจกรรมของชาวบ้านมาตลอด โรงเรียนบ้านทรายทองและชาวบ้านทรายทองได้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ในตำบลพ่อน้อย หลายๆโรงเรียนยังไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับ แต่มีโรงเรียนทรายทองเท่านั้นที่ทำได้ ครับขอบคุณครับ